วันนี้น้องบีได้นำรถ PPV ตัวท็อปให้ลูกค้าได้ดูกันค่ะ ต้องยกให้นี่คันนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner โฉมแชมป์นะคะ เป็นรถปี 2014 เลขไมล์วิ่งแค่ 200,000 นิดๆเท่านั้นค่ะบอกเลยค่ะว่าเป็นรถบ้านสภาพเกรด A บอกเลยค่ะว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีจมน้ำแน่นอนนะเพราะว่าคันนี้ค่ะ ไม่มีประวัติที่แบบว่าเฮ้ยเคยแบบมีการเกิดเหตุมาอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ เราวิธีการเปิดด้านท้ายนะคะ เหนื่อย <laughs> อ่ะเพียงแค่สัมผัสเบาๆนะคะ นี่แล้วก็ดันขึ้นมาค่ะ จะสังเกตว่าเอ้ยมีกล้องถอยตรงนี้นะจ๊ะ ถึงเราจะขาสั้น แต่รถเราก็ใหญ่นะ <laughs> สวัสดีค่ะพบกับน้องบีบีดิ้นได้กับรายการซื้อเถอะค่ะ น้องขอร้องนะคะ วันนี้น้องบีได้นำรถ PPV ตัวท็อปให้ลูกค้าได้ดูกันค่ะ ต้องยกให้นี่คันนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner โฉมแชมป์นะคะ เป็นรถปี 2014 จดทะเบียน 2015 นะคะ เป็นเครื่อง 3.0V บอกเลยค่ะว่าคันนี้ 3.0V ดีเซลนะคะ เลขไมล์วิ่งแค่ 200,000 นิดๆเท่านั้นค่ะ บอกเลยค่ะว่าเป็นรถบ้านสภาพเกรด A warranty เลยว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะ แล้วก็ไมค์คาร์แกลเลอรี่ เราจัดราคาโปรโมชั่นเพียง 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ และใครที่ขอสินเชื่อกับทางร้านของเรานะคะ ยังมีโปรโมชั่น ฟรีค่าดำเนินการทางธนาคาร ฟรีค่าโอนค่ะ ฟรีอบโอโซนตลอดอายุการใช้งาน ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนออก ฟรีรับประกันเครื่องและเกียร์ 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลนะคะ รวมถึงบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ บอกเลยค่ะว่านอกจากบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะ เรายังมีรถสไลด์ให้อีกด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะ โทร 0868998968 ไปดูรถกันเลยค่ะ ล็อกไฟหน้าของเขานะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์ที่มาจากโรงงานค่ะ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ อันนี้คือหน้าตาของโฉมแชมป์หรือว่าตัวท็อปนั่นเองนะคะเราบอกเลยค่ะว่าคันนี้นะคะ เขาจะได้ไฟตัดหมอกที่มาจากโรงงานด้วยค่ะ รู้สึกว่าสวยงามแล้วก็ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะจ๊ะฝั่งทางหูช้างของเขานะคุณถามเลยค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นระบบพับมือหรือว่าปรับนะคะคุณอาจจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะจ๊ะห้ามเอามืองับนะไม่งั้นมอเตอร์เสียนะจ๊ะแล้วก็คิ้วค่ะ คิ้วกันศาสตร์ที่ได้มาจากเจ้าของเดิมที่สวยนะเนี่ยคันนี้ แล้วก็ที่เปิดประตูนะคะคันนี้ค่ะจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดกับสีรถสีขาว แล้วก็ที่รองกันรอยนะคะ ตรงนี้ก็เจ้าของเดิมก็จะซื้อมาแล้วก็ตกแต่งมาคุณคะก็เอาง่ายว่าลงตัวแล้วก็ดูสวยงามเลยนะคะบันไดข้างค่ะนี่มาจากโรงงานคุณขาเวลาเราขึ้นก็จะดูแบบเท่ๆนะคะ ต้องขึ้นให้ดู ก้าวปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ จบค่ะ ไม่ต้องรีวิวแล้ว <laughs> สวยงามคุณถามเลยค่ะว่านี่คือสายขาตัดโช้คนะคือเราแบบเท่ๆนะคะ ดูแบบ cool ๆนะจ๊ะ แล้วก็กระจกคุณหากระจกสองฝั่งซ้ายขวานะคะจะเป็นแบรนด์แบบ TOYOTA คือเดิมจากโรงงานทั้งหมด บอกเลยค่ะว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีจมน้ำแน่นอนนะเพราะว่าคันนี้ค่ะ ไม่มีประวัติที่แบบว่าเฮ้ยเคยแบบมีการเกิดเหตุมาอะไรอย่างนี้นะจ๊ะแล้วก็ฝั่งทางนี้ค่ะนี่ฝาถังน้ำมันนะคะ อยู่ฝั่งทางซ้ายมือของคนขับค่ะเชื้อเพลิงจะเป็นแบบดีเซลนะคะ แล้วก็ด้านท้ายของเขาค่ะ คันนี้คุณหาจะเป็นแบบ two wheel drive นะคะ เครื่อง 3.0 นะคะ D4D ค่ะ VN Turbo นะคะ เป็นตัว V นะคะ เครื่อง 3000V นั่นเองนะ V Diesel นะจ๊ะคุณหากับโลโก้ด้านท้ายนะคะ Fortuner Toyota นะคะ ด้านบนค่ะ นี่จะเป็นตัวบอกว่าปีกนกที่แบบดูลู่ลมแล้วก็ดูสปอร์ตนะคะ ก็คือจะมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะ มีไล่ฝ้าที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยค่ะ ด้านท้ายก็จะมีชุดตกแต่งมานะ เล็กน้อยจากเจ้าของเดิมนะจ๊ะส่วนทางด้านล่างค่ะ เป็นยางอะไหล่นะคะ ยังใหม่อยู่เลยค่ะคุณ สวยงามมากคันนี้บอกเลยค่ะว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะ แล้วก็สำหรับท่อเขาทุกคุณหาสังเกตดีๆนะคะ จะเป็นแบรนด์ของ TOYOTA ค่ะนี่ตรงนี้ค่ะมีโลโก้แล้วก็ TOYOTA ด้วย สวยนะคะ ไฟทับทิมด้านล่างนะคะ เบรกปุ๊บส่องสว่างตีตาปั๊บเลยค่ะ <laughs> แล้วด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายของเขาทุกคุณหายังไม่มีการแตกแรงงานที่ขนาดปี 2014.15 คุณหาสวยงามมากค่ะของเดิมจริงๆนะคะ แล้วก็ฝั่งทางล้อนะคะมีบอกเลยค่ะว่าคันนี้นะคะ ทางร้านให้โปรโมชั่นเสริมนะ ให้เป็นล้อใหม่ทั้งหมด 4 เส้น ปี 2023นะคุณหาล้อเป็นปี 2023 นะคะยาง ยางปี2023หล่อพร้อมลุยค่ะ ขนาดของตัวยางเขาทุกคุณหา 265/65 R17 ก็คือขอบ 17 นะคะ แม็กก็จะเป็นแม็กที่มาจากโรงงานคุณหาก็คืออย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแค่นี้ก็หล่อพร้อมลุยแล้วนะคะ รถก็จะเป็นรถสีขาวสีเดิมจากโรงงานนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ และภายในตัวรถนะน้องพี่ขอบอกกันค่ะว่าคันนี้นะคะ ถ้าเป็นโฉมปี 2012 เนี่ย การตกแต่งด้านในนะคะ จะเป็นสีเบจนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถปี 2014-15 นี่คุณหาก็จะเป็นสีดำโทนดำโทน dark ๆประมาณนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงคือโฉม minor change ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เบาะฝั่งทางคนขับของน้องบีค่ะ จะเป็นระบบการปรับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ถึง 8 ทิศทางกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าหรือว่าถอยหลังนะคะ ปรับให้เบาะสูงขึ้นหรือว่าต่ำลงนั่นเองนะคะ หรือว่าจะปรับเองก็ยังสามารถทำได้นะคะ นอนไปเลยไหมคะ <laughs> ถ้าไม่ติดว่าขาไม่ถึงนะคะ นอนขับไปแล้วค่ะ <laughs> แล้วแอร์ก็เย็นฉ่ำด้วยนะมา เดี๋ยวขออนุญาตปรับระดับให้แบบให้ตรงกับ การขับขี่ก่อนนะคะ สูงแล้ว โอเค มาต่อค่ะพวงมาลัยของเขาทุกคนค่ะเป็นพวงมาลัยแบบ push control นะคะพวงมาลัย power คุณรู้สึกว่าเฮ้ยการ control ก็ง่ายมันจะเป็นระบบการบลูทูธรับสายวางสายนะคะ แล้วก็มีsection control นะคะในเรื่องของคำสั่งเสียงนะคะหรือจะเป็นระบบความเร่งนะคะ การเร่งความเร็วนะคะกลัวล็อกความเร่ง หรือจะเป็นการ เพิ่มเสียงลดเสียงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวามีโหมดต่างๆ สามารถปรับได้ที่พวงมาลัยของเขานะคะ แล้วก็พวงมาลัยค่ะสามารถปรับได้ถึง 2 ระดับเลยนะไม่ว่าจะเป็นต่ำหรือว่าสูงขึ้นนะจ๊ะนี่แล้วสิ่งที่เรามีชอบก็คือคุณหาจะมีลูกเล่นเป็นลายไม้อย่างนี้นะคะ ลายไม้แบบนี้จะมีฝั่งทางฝาประตูด้วยนะฝั่งทางขวามือน้องบีนะคะเขาจะมีตัว central lock นะคะล็อกกระจก2ฝั่งซ้ายขวาแล้วก็เป็นระบบที่สามารถคุมระบบล็อกได้ที่ฝั่งทางด้านเดียวนะจ๊ะนี่แล้วก็ระบบลำโพงของเขาค่ะจะมีระบบลำโพงทั้งหมด6จุดนะคะก็คือด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะไม่มีค่ะลำโพงมากองไว้ด้านหน้าหมดเลย <laughs> แล้วก็เรื่องของช่องฝั่งทางขวามือนะคุณหาด้านนี้ค่ะจะมีระบบหูพับไฟฟ้านะคะกดปุ๊บพับปั๊บนะเราสามารถตั้งเป็น auto lock ได้เลยนะคะเวลากดล็อกแล้วเนี่ยคือกระจกก็จะพับโดยอัตโนมัตินะจ๊ะแล้วก็เนี่ยค่ะมีช่องที่ไว้ใส่แก้วน้ำขวดน้ำขนาดเล็กนะคุณหาสามารถใส่ได้นะคะแล้วก็แอร์สามารถปรับหมุนซ้ายขวาได้แต่ไม่สามารถหมุนได้ถึง360องศานะจ๊ะแล้วก็ไฟด้านหน้าค่ะก็อยู่ฝั่งทางขวามือของเราคุณหาอันนี้คือเราจะสามารถตั้งเป็นไฟ auto ได้เลยนะคะแล้วก็นี่ดูที่ฝั่งทางหน้าจอของเราค่ะคุณหาเลขไมล์ของเขานะคุณหาเป็นเลขไมล์แท้วิ่งอยู่ 205,862 กิโลเมตรค่ะบอกเลยค่ะว่าเป็นรถบ้านสภาพเกรด A มีการเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะอันนี้คือเลขไมล์ที่เขาวิ่งปกติเลยนะคะนะแล้วก็คอนโซลหน้าค่ะค่อนข้างที่จะ แคบนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ของ Fortuner นะจ๊ะ แล้วก็คอนโซลกลางด้านนี้ค่ะ นี่จะมีหน้าจอนะคุณหาโชว์เวลาค่ะ แล้วจะมีเครื่องหมายตกใจในเรื่องของการเสียบสาย safety belt นะคะ ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ สามารถที่จะใส่แผ่น CD DVD MP3 สามารถเล่นเครื่องเล่นได้นะจ๊ะ วิทยุ FM สามารถเล่นได้แล้วก็ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็สามารถบลูทูธรองรับได้ถึง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ พอเรากดมาที่โหมดเมนูต่างๆนะคุณคะเราจะสามารถเห็นได้เลยค่ะว่าเฮ้ยมันสามารถเล่นอะไรได้บ้างนะคะ อย่างเช่น Navigator นำทางคุณสามารถที่จะเล่นได้แล้วก็คันนี้นะ คุณสามารถที่จะบลูทูธได้เพียงแค่คุณมี Wi-Fi นะคุณสามารถที่จะเปิดทางแอปโทรศัพท์ต่างๆ กับหน้าจอตัวนี้ได้นะจ๊ะบอกเลยค่ะว่าเฮ้ยมันรถจริงๆ แม่เฮ้ยไม่ซื้อไม่ได้แล้วกับราคาพิเศษเพียง 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็หน้าจอเขานะคุณอาจะเป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะคะ จะมี ไฟถอยหรือเปล่าเดี๋ยวไปดู นี่มีกล้องถอยนะคะ แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์ park ด้วย นี่บอกเลยค่ะว่าตัวท็อปที่เขาให้มาไม่ขี้เหร่นะคุณคะแล้วก็คันนี้นะคะ นี่ด้านล่างนี่ค่ะแอร์เป็นแบบแอร์ออโต้ค่ะ มีระบบไล่ฝ้านะคะ มีไฟขอทางด้านนี้นะจ๊ะ ด้านล่างก็จะสามารถที่จะแปลงสายชาร์จแบตได้ แล้วก็จะมีตรงที่เสียบนะคะเขาเรียกว่าเสียบกล้องติดหน้ารถยนต์ได้ค่ะ ระดับไฟประมาณสัก 120 วัตต์นะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่ฝั่งทางซ้ายขวามีครบมาพร้อมเลยนะจ๊ะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ตัวจุดบุหรี่นะคะ หรือว่าจุดฉนวนความร้อนนะจ๊ะ อันนี้คือไฟที่ไว้เปิดตรงแอร์ด้านหลังนะคะ ถ้าเกิดว่าไฟไม่ขึ้นแสดงว่าเราปิดแอร์ด้านหลังนะจ๊ะ เราต้องเปิดไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ระบบการลื่นไถลนะคะ นี่ตอนกลางคืนนะคุณหามองเห็นชัดเจนมาก มีไฟขึ้นมาสามารถเสียบสายชาร์จแบตหรือว่าแฟลชไดรฟ์ได้นะคะ ฝั่งทางด้านนี้คุณหาจะเป็นช่องแบบขนาดอเนกประสงค์นะคะ ตรงนี้กับตรงนี้นะคะสองฝั่งซ้ายขวาสามารถใส่เหรียญแล้วก็ใส่ปากกาต่างๆ แล้วแต่คุณจะใส่เลย <laughs> เพราะมันเป็นช่องอเนกประสงค์จริงๆ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ จะเป็นช่องใส่แก้วน้ำเห็นไหมคะแก้วน้ำแล้วก็ขวดน้ำขนาดเล็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดค่ะ ตอนนี้จะเป็นเกียร์ออโต้5 speed คุณขับมันนะ คันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว two wheel drive นะคะ แต่ก็แรงเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่แบบไม่ใช่แบบว่า adventure สายลุยขึ้นเขาตลอดต้องมีมองว่าคุณเล่นแบบ two wheel drive ก็จะประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะคะแล้วก็ด้านนี้ค่ะนี่เป็นระบบเบรกมือก้านยกนะจ๊ะเนี่ยค่ะ แรงแมว <laughs> แรงแมวดึงขึ้นก็ดึงแค่นี้ แล้วเวลาปลดก็ปลดแค่นี้ ดีค่ะเลิศนะจ๊ะ แล้วก็ที่พักแขนค่ะ นี่ช่องเล็กๆนะคะ แต่ว่าน้องเนี่ยค่ะลึกมากเลยค่ะ ใส่ของได้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็เบาะของเขานะคุณหาจะเป็นเบาะหนังที่มาจากโรงงานค่ะ รู้สึกว่านั่งแล้วนะคะ จะละมุนมากแล้วก็รู้สึกว่าด้านหลังนะคะ รองรับสรีระได้ดีเหมือนกันค่ะ ด้านนี้ไหมคะ ก็ถือว่าเลิศเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วก็ม่านบังแดดค่ะ สองฝั่งซ้ายขวานะฝั่งซ้ายจะมีกระจกมาให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ตรงกลางด้านนี้ค่ะนี่ไฟก็ติดนะคะพร้อมขายแล้วก็มีช่องใส่แว่นตาตรงนี้นะคะ ปึ๊บนะคะด้านหลังค่ะ ไฟติดไหมคะไฟติดพร้อมขายค่ะนี่เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่2กันเลยค่ะ แล้วเราก็อยู่ฝั่งทางด้านหลังหรือว่าแถว2ของ PPV คันนี้นะคะหรือว่า Toyota Fortuner ชมแชมป์นะคะ 3.0V ดีเซลนั่นเองนะคะมุ้งจะบอกว่าคันนี้นะคะด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันค่ะแล้วก็คันนี้นะเขาสามารถที่จะปรับเอนนอนได้นะคะอย่างนี้ค่ะหรือว่าจะปรับเป็นแบบหลังตรงขึ้นแบบเมื่อกี้ก็ได้นะคะเสร็จปุ๊บนะคุณหายังไม่พอนะคะคันนี้ค่ะจะบอกว่าเขาสามารถพับเบาะได้ถึงแบบ 40-60 เป็นการพับแบ่งเลยนะคะแล้วก็ด้านนี้ค่ะนี่มีที่พักแขนมาด้วยค่ะแล้วก็ด้านหลังนะคะรองรับสรีระได้ดีถ้าไม่เชื่อต้องมาลองนั่งคันนี้ดูนะคะเดี๋ยวเรามีพับเบาะให้ดูค่ะ ง่ายๆเลยนะคะแรงแมวอย่างเราก็ยังสามารถพับได้ด้านหลังก็จะมีเชือกดึงๆอย่างนี้ดูนะคะนี่แค่ดึงออกมาอย่างนี้ค่ะปึ๊บปึ๊บเนี่ยค่ะ พับตั้งขึ้นอย่างนี้ปุ๊บนะคะแล้วเราก็ขึ้นมานั่งแถว3นี่แบบนี้ค่ะ เป็นไงคะด้านนี้คุณสามารถที่จะใส่ของใส่กระเป๋าเดินทางได้นะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะน้องๆหนูๆก็ยังสามารถนั่งได้ค่ะและอีกอย่างคือสำคัญมากเลยคุณขาด้านหลังนะคะกว้างขวางขนาดนี้แล้วนะคะด้านบนก็ยังมีแอร์ราวค่ะ ด้านหน้านี้ค่ะ แอร์ราวนะคะระบบการปรับแอร์จะมีแบบว่าเป็นแบบ off high แล้วก็แบบเป็น low นะคะตอนนี้พี่ก็ปรับ low ค่ะคือไม่ต้องแรงมากนะจ๊ะช่องแอร์ก็สามารถออกแบบ สองฝั่งซ้ายขวานะคะออกแบบปกติเลยนะคะแล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ มีแอร์ออกมาแล้วก็มีความเย็นฝั่งทางนี้เหมือนกันนะคะก็คือด้านนี้ก็สามารถใส่แก้วกาแฟใส่ขวดน้ำได้ด้วยคุณโหย นั่งสบายเลยค่ะ <laughs> กว้างนะแต่ลองเอาเบาะลงมา ลองดูนะคะ เนี่ยน้องบีก็ยังนั่งได้คุณหาก็น้องบีสูงประมาณ165นะคะขาก็ยังได้อยู่ค่ะถือว่าไม่ติดไม่ชิดมากนะคะด้านหน้าก็ยังดูขาเหลือค่ะกว้างนะคะแล้วก็ยังมีกระเป๋าจิงโจ้แล้วก็ช่องใส่ขวดน้ำขนาดใหญ่ด้วยค่ะถือว่าคันนี้นะคะ รถค่ะราคาแค่ 499,000 บาทเป็นราคาที่จับต้องได้เลยนะคะแนะนำเข้ามาดูตัวจริงที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารฝั่งทางด้านหลังกันเลยค่ะว่าสามารถใส่กระเป๋าได้เยอะหรือเปล่าไปดูกันเลย เราวิธีการเปิดด้านท้ายนะคะ เหนื่อย <laughs> เพียงแค่สัมผัสเบาๆนะคะนี่แล้วก็ดันขึ้นมาค่ะจะสังเกตว่าเอ้ยมีกล้องถอยตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็ปล่อยเลยค่ะนี่เป็นไงคะบอกเลยค่ะว่านะคะด้านหลังของเขาทุกคนนะคะตัวสปริงโชคต่างๆก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติเพราะว่าทางร้านของเรานะคะจะมีการเช็คส่วนที่สึกหรอให้ก่อนออกถ้าตรงไหนเสื่อมทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่เลยค่ะนี่แล้วก็ฝั่งทางซ้ายมือสังเกตดีๆนะคะจะมีช่องอุปกรณ์ทุกคนค่ะเป็นบล็อกนะคะด้านนี้ค่ะนี่ก็ยังมีอุปกรณ์ที่มาจากโรงงานนะคะเป็นแบบแม่แรงนะคะส่วนอะไหล่ก็อยู่ด้านล่างยางอะไหล่นะจ๊ะแล้วก็คันนี้ค่ะด้านท้ายเขานะคะ เห็นเล็กๆค่ะและเล็กขนาดนี้คุณถามบอกเลยค่ะว่าเฮ้ยแค่นี้ก็กว้างนะ นี่คือสามารถใส่ของแบบจุกจิกจุกจิกได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีกระเป๋าใบใหญ่นะ สามารถที่จะบอกว่าเฮ้ยเดินทางแล้วเป็นสาย camping adventure นะคุณหาวิธีการพับเบาะค่ะ พับลงไปเลยเนี่ยค่ะ พับลงไปเลยสองฝั่งซ้ายขวานะจ๊ะอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ต้องขออนุญาตนะคะ ถึงเราจะขาสั้น แต่รถเราก็ใหญ่นะ <laughs> อ่ะดึงขึ้นมาตรงนี้นะคุณแล้วก็เกาะค่ะ นี่ แรงแมว แรงแมวสามารถทำได้ แต่ว่าด้วยความที่แขนแมวสั้นนะคะ <laughs> จะต้องขึ้นมาทำอย่างนี้นะคะ นี่ ด้านในก็กว้างค่ะ กว้างชนิดว่าไม่สามารถใส่สุ่มไก่ได้ แต่ว่าสามารถใส่เด็กได้นะคะ ดีเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นท้ายรายการกันเลยค่ะ เครื่องยนต์ 3.0 ลิตรดีเซล 4 สูบ Duke 16 วาล์วไปดูกันเลยค่ะ และนี่คือความเดิมของเขานะคะบอกเลยค่ะว่าไมค์คาร์แกลเลอรี่มีการคัดสภาพรถที่เข้ามาแต่ละคันคือ warranty เลยว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีจมน้ำนะคะ รถปี 2014 แต่ว่าจดทะเบียน 2015บอกเลยค่ะว่าคุณหาคันนี้ก็ยังดูสวยงามนะคะ มีการทำความสะอาดเบื้องต้นนะคะบอกเลยค่ะว่าจะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ก่อนออกนะคะ รวมถึงน้ำมันเครื่องค่ะ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ ถ้าเกิดแบบเสื่อมทางร้านจะเปลี่ยนให้ลูกใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ความเร็วของคันนี้คุณหาแผ่นเพจสติ๊กเกอร์มอกอยู่ฝั่งทางขวามือของน้องบีถ้าเกิดว่าเราหันหน้าเข้ากับตัวรถนะจ๊ะ แล้วก็คานเขาค่ะ จะเป็นคานเดิมที่มาจากโรงงานเลยนะคะ คานเดิมจะมีตัวเลขนี้ด้วยค่ะ นี่ตอนนี้นะคะ เดิมๆเลยค่ะ warranty ค่ะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำคือคานเป็นคานเดิมไม่มีคดไม่มีงอเลยนะคะ เห็นไหมคะ ความสวยงาม แนะนำว่าเข้ามาดูตัวจริงที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ค่ะ แล้วก็ฝั่งทางฝากระโปรงด้านบนนะคะ แผ่นกันความร้อนก็ยังดูสวยงามนะคุณหาขนาดเป็นปี 2014.5 นะ แล้วก็มีโลโก้ TOYOTA มาด้วยค่ะ สีฝากระโปรงก็เป็นสีเดิมนะคะ ลองจิกดูนะคะ ถ้าจิกแล้วบุ๋มแสดงว่าเดิมแน่ๆถ้าเกิดว่าจิกแล้วแข็งไม่มีรอยจิกก็แสดงว่าทำสีมา แต่นี่คือเดิมจริงๆค่ะ รวมถึงสติ๊กเกอร์ฝั่งทางด้านนี้ ก็เดิมๆเหมือนกันนะคะ นี่บอกเลยค่ะว่าคุณ น้องบีไม่ถึงไง <laughs> เราต้องยืนขนาดนี้ไงคุณ แนะนำว่ามาดูตัวจริงที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ถ้าไม่สวยไม่ตรงปกไม่ต้องซื้อค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นท้ายรายการกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้าง ถูกใจใครบ้างไหมคะ กับ Toyota Fortuner ค่ะบอกเลยค่ะว่าคันนี้คุณหาตัวท็อปนะคะ ชมแชมป์เราด้วยค่ะ เครื่อง 3.0V ดีเซล 2 Wheel Drive ค่ะ เลขไมล์วิ่งแค่ 200,000 นิดๆเท่านั้นนะ กับราคาพิเศษเพียง 499,000 บาท และใครที่ขอสินเชื่อที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ของเรานะคุณหาเรายังมีฟรีค่าดำเนินการทางธนาคารค่ะ ฟรีค่าโอน ฟรีอบโอโซนตลอดอายุการใช้งาน ฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนออก ฟรีรับประกันเครื่องและเกียร์ 1 ปี หรือว่า 10,000 กิโลนะคะ แล้วก็ยังมีฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง รวมถึงรถสไลด์ด้วยค่ะ service ทั่วประเทศไทยด้วยค่ะ 1 ปีเต็มนะจ๊ะ บอกเลยค่ะว่าใครที่สนใจนะเจอที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่นะคะ เปิดทำการทุกวันค่ะ ร้านอยู่ตรงสุขุมวิทพัทยา 85 หรือถ้าเกิดว่าลูกค้ามาไม่ถูกนะ โทรมาที่เบอร์ 868998968 หรือจะติดต่อช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะทักหาน้องแอดมินได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line Instagram TikTok เว็บไซต์นะคุณนะถ้าเกิดว่าเป็น Line นะคะใส่ @mc99 ด้วยรับรองว่าเจอกันแน่นอนนะคะจบภาพพัทยาต้องไมค์คาร์แกลเลอรี่ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้อง
ไม่ค่ะ
เราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบ
นางฟ้า
อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ
ตามหา